เก้า ศูนย์สอง
สองฟังอีกครั้งนะคะ
ศูนย์สอง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ศูนย์สอง
เลขที่ออก
ใครถูกเม็ดเดียวเก้าสองศูนย์
ศูนย์สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้าย
ศูนย์สองตัวอัด
ตัว ครบแล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง มีหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ
เฮ้ย เฮ้ย
หกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ออกจริงๆบอกแล้ว
เงินรางวัลรางวัลละ
ออกจริงๆครับพี่น้องออกจริงๆพี่ๆศูนย์สองใครถูกกรี๊ด
หนึ่งแสนบาทค่ะ
ตัวอัดด้วยครับบอกให้อัดศูนย์สอง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
บอกให้อัดศูนย์สอง อัดศูนย์สองครับ อ่ะเรารอดแล้ว เม็ดเดียวเราให้ คนลุกว่าแล้วต้องมา เก้าสองศูนย์เราให้เม็ดเดียวเก้าสองศูนย์ชอบสองศูนย์ สองสาม แปดสามงวดหน้าหวยเราอั้นแน่ <laughs> เราไม่เข้างวดเดียวงวดนี้เรางวดนี้เราเข้า
เจ้าหน้าที่จะนำอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองข้างหน้าจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
สะใจ ไหนใครถูกไว้ขนลุก เรารอดแล้วครับ
และลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
เรารอดแล้ว เราไม่เราไม่เข้ามางวดเดียวงวดนี้เราให้เม็ดเดียวเก้าสองศูนย์แล้วเราให้สองศูนย์
แล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
ถูกลอตเตอรี่ด้วย
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
ถูกหลายใบด้วยศูนย์สองเนี่ย
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ใช่เอกซื้อศูนย์สอง โอ้ยขนลุกแห่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการสลากซื้องวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจองล่วงหน้างวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งเป็นสองรอบ
เฮ้ย
รอบแรกตั้งแต่เวลา
เข้าตัวอัดไหนใครถูกกรีดออกมา
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่สองในเวลา สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา
เม็ดเดียวเราให้เก้าศูนย์สองครับ
ผ่านธนาคารกรุงไทย
เราอัดศูนย์สองอ่ะงวดนี้เอาสิ
สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาสำหรับ เอ ที เอ็ม และระบบเน็ตแบงก์ของธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกา
เม็ดเดียวครับเอางวดหน้าหวยเราอั้นไหม
และ สิบห้านาฬิกาถึง
เราชนะเลิศอ่ะเอาสิ
สิบหกนาฬิกา ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อน
เราไม่เข้างวดเดียวครับโอ้ยขนลุก
วันทำรายการภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วจะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก
ขนลุกมากพี่ แล้วเลขทูปเรามีสองสองตัวไง โอ้ยออกจริงๆศูนย์สอง
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center
ออกแต่ศูนย์
ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ ต่อไปท่านประธานกรรมการนะคะซึ่งวันนี้ได้แก่
โอ้ยขนลุกไม่หยุดเลย นี่
ดร.นาลิกอติพันธ์ แสงสนิทกรรมการผู้จัดการบริษัทธนรักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด
สำนัก สิบสำนักเลขดัง มีเลขเราด้วย
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
งวดหน้าอั้นแน่เลยเราผมว่านี่
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
นี่ สองศูนย์สองสามแปดสาม
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
แปดสองแปดสามเก้าสองศูนย์เม็ดเดียวนี่
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะพันเอกชายธนัญชาวาตรัตน์
เก้าสองศูนย์นี่ บอกแล้วว่าชอบสองศูนย์งวดนี้ เนี่ย
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกนะคะ
เอาลุ้นต่อ คนนี้บอกถูกสองร้อยดีใจด้วยครับ โอ้ยเล่นแต่บนนี่เสียดายเลยนะถูกสองร้อยนี่โอ้สุดยอดแล้วนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
บอกแล้วว่ามันต้องมีชอบสองมากงวดนี้ ในห้องน่าจะกรี๊ดกันใหญ่แล้วไม่ได้ดูเลยในห้องนี้
ได้หมายเลขสี่
สั่นอยู่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดงและนักร้องนำวงสามบาทห้าสิบนายศิวดลจันทนเสนีหรือท็อฟฟี่นะคะ
สองศูนย์น่ะโอ้ยไม่เข้าแค่งวดเดียวครับ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
สองศูนย์น่ะ แล้วไม่อั้นด้วยอ่ะศูนย์สองเนี่ยไม่อั้น
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เออแต่แต่ส่วนมากเขาจะให้ศูนย์ทั้งนั้น
ได้หมายเลขสาม
จริง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ขนลุกขอให้มา
เพราะ
ผู้แทน
บนมา
ว่า
กระทรวง
ล่าง
เพราะว่าออมสินมันมีเหรียญสี่ให้ถูกบ่อย
การคลังผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากร
ใช่
มาเนี่ย
บุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนายสมศักดิ์สิริเลิศพิทักษ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เดือนไม่มีตังค์ บ่อย ซื้อเมื่อเช้าเก้าแปด เก้าหกนี้มาออกบ่าย โอ้ ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขหนึ่ง กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
ขอให้มาบนล่าง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการส่วนตรวจสอบสำนวนคดีอุทธรณ์และฎีกาสำนักงานกฎหมายและคดีพันตำรวจเอกจารุพันธ์เสริมพงศ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขที่สองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนภาคประชาชนที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสังคมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจกรุงเทพมหานครนางสาววันธนาอื้อสกุลจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
อ้าวถูกเลขท้ายอีกใบหนึ่ง หกสองศูนย์ ตีไม่ใช่หกห้าเบอร์หมดแล้วหกห้าสอง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่น
ถูกเลขท้ายอีกใบหนึ่ง
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ยลุ้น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 
ได้แก่กรรมการหมาย